มาเลยครับเพื่อนๆสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ทุกช่องทางครับ ช่วงนี้นะครับรถราคาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆต้องรีบจัดแล้วกับคันนี้ Chevrolet Colorado Cab 2.5 LT Z71 เกียร์ธรรมดาครับ ปี 2016 ครับ สีขาวสวยๆ แม็กจัดทรงแต่งหล่อมาให้แล้ว ใครตามหาอยู่ต้องรีบแล้วนะครับ คันนี้สวยงามลงตัวทุกมิติ งบประมาณ 218,000 บาทรีบเลย รถจอดอยู่แถวกาญจนาภิเษกนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมีทีมงานดูแลทุกขั้นตอนครับ ใครสนใจคันนี้รีบเลยนะครับ โทรมาที่ 0885845375 นะครับ แอดไลน์ก็ได้หรือโทรมาได้นะครับ เช็ครถก่อนนะครับ เดี๋ยวนัดหมายการไปดูรถได้เลย ต่างจังหวัดนะครับวิดีโอคอลดูทุกขั้นตอน ทุกน็อต ทุกมุม ช่วงล่าง ทุกอย่างดูได้หมดครับ รับรองตรงปกสวยๆ คันนี้ รีบเลยย้ำนะครับโทร 088 584 5375 นะครับ 088 584 5375 Chevy Colorado LT 2.5 สวยๆ ปี 16 รีบเลย